แล้วไปบอกมันด้วย ไปบอกมันด้วยว่ามาที่เนี่ย มาเจอทักษิณแล้ว ทักษิณบอกกลับมาแล้วพ่อค้ายาแม่ค้ายาให้เลิก ถ้าไม่เลิก ตัวใครตัวมัน นายกอิงประกาศแล้วว่าสิ้นปีนี้ยาเสพติดต้องหมดให้ได้เพราะฉะนั้น ยาเสพติดเรา ไม่เอาไว้ทำพ่อทำแม่หรอก เพราะนั้น รีบลงรูไปซะ คนค้ายา ลงรูไปซะเลิกได้แล้ว ถ้าไม่เลิกตัวใครตัวมันอย่างที่ว่าแล้วแหละ ผมผมจะเสือกไปหมดอะ อะไรที่เป็นทุกข์ของประชาชน อะไรที่ทำให้ประเทศแย่ขออนุญาตเสือก ผมมาแล้ว ใช้งานผมให้ผมเต็มที่ใช้งานผมให้เต็มที่เหลืออีกสิบเจ็ดปีจะต้องมาใช้หนี้ พี่น้องอีสานพี่น้องศรีสะเกษนี่ อุตส่าห์ไล่หนูตีตีงูเห่าให้ผม แหมเหลืออีกสองตัวเองจัดการให้หมดแล้ว มีทุกอะไรบอกมา บอกผมโดยไม่ตรงไม่ได้ บอกสจบอกสสบอกนายกอบจ แล้วพี่น้องจะถึงผมทุกเรื่อง ผมต้องใส่ใจทุกเรื่อง ผมต้องใส่ใจทุกเรื่อง อะไรเยอะ ยาบ้าเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวภายในสิ้นปีนี้เกลี้ยง เอาไม่เอาไว้หรอก ไปเตือนเขาหน่อยแล้วกัน ไปเตือนเขาหน่อยแล้วกันนะนี่มีรถยึดรถมีบ้านยึดบ้าน แต่เมียไม่ยึด ไปเตือนเลยพี่น้องไปเตือนกลับไปเตือนเลยว่าทักษิณเอาจริงนะ เอาจริงนะเดี๋ยวไล่ละนี่เดี๋ยวอีกไม่ไม่กี่ไม่กี่วันอะ หายเลือกตั้งอบจสักพักอะไรเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย มีระดมกวาดล้างครั้งใหญ่ เพราะนั้น รีบลงรูไปซะ คนค้ายา ลงรูไปซะเลิกได้แล้ว ถ้าไม่เลิกตัวใครตัวมันอย่างที่ว่าแล้วแหละ ตอนนี้แสดงว่าเรื่องยานี่ทุกข์จริงนะพูดกันมาหลายรอบ ทุกข์ไหม ประสาทหลอนไหม เพราะกลัวมันทำร้ายใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้เรื่องทำร้ายเบาขึ้นเยอะนะเพราะว่าต่อไปเนี่ย เราจะเอาทั้งผู้เสพ เราจะขอจะมีแอปให้แจ้งเบาะแส ทั้งผู้เสพที่ติดยาอยู่และผู้ค้า ผู้เสพเนี่ยเราจะเอาเข้าไปแยกบำบัดหมด ส่วนผู้ค้าเราจะจัดการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด เพราะนั้นคิดว่า แค่ไม่กี่เดือนจบ เอาจริงข้าราชการเอาจริงไม่มีเหลือ วันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่า เอ่อเกียร์ว่างขายดี เกียร์ว่างเยอะ คือไม่ทำอะไรแล้วไม่เดือดร้อนไม่ทำแล้วไม่ผิด เป็นวัฒนธรรมใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นระหว่างผมไม่อยู่ สมัยผมอยู่ไม่ทำผิด ทำไม่ผิดแต่เดี๋ยวนี้ไม่ทำไม่ผิดก็เลยเกียร์ว่างเยอะต่อไปนี้ไม่มีเกียร์ว่างแล้ว ไม่มีแล้วเพราะว่า ตำแหน่งผมเนี่ย มันตำแหน่งที่ ที่ใครก็รู้ว่าสทรแปลว่าเสือกทุกเรื่อง ผมผมจะเสือกไปหมดอะ อะไรที่เป็นทุกข์ของประชาชน อะไรที่ทำให้ประเทศแย่ขออนุญาตเสือก เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ผมเสือกถูกที่ถูกทาง ก็เลือกคนของผมหน่อยนะ เอาอีกที ไม่ขี้เหนียวนะเที่ยวนี้ ทุ่มสุดตัวเอาเพื่อไทยอย่างเดียว ชื่นใจจังเลยอย่างนี้กลับบ้านนอนหลับแล้ว ศรีสะเกษนี่ ผมไม่ต้องลุ้นเลยใช่ไหม วันที่หนึ่งนี่ วิ่งนิ่งนำตั้งแต่มาป้ายแรกเลยนะ พี่น้องครับ ผมเป็นคนที่ ไม่ลืมบุญคุณคน ใครทำอะไรให้นิดนึงก็จำได้หมด เพียงแต่ว่า ต้องทยอยใช้หนี้ เพราะใช้หมดก็ไม่ไหว แต่ใช้หนี้ทุกคน นั่นก็คือนิสัยผม เพราะฉะนั้น สิ่งที่พี่น้องอีสานโดยเฉพาะศรีสะเกษ มีน้ำใจกับผม ห่วงใยไม่ลืมผม คือสิ่งที่อยู่ในหัวใจผม และผมต้องมาทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่ อย่างว่านั่นแหละ สิบเจ็ดปี เต็มที่นะครับขอบคุณพี่น้องครับที่กรุณามาขอบคุณนะครับ